สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าช่อง Al-Chilling นะครับผมนี่ก็เป็น อี พี ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะฮะแปดสิบ แปดสิบเอ็ด ไม่รู้นะครับจำไม่ได้แล้ว โอเค ห่างหายกันไปนานพอสมควรนะใครที่หลงผ่านเข้ามานะครับผมฝากกดติดตามครับกดไลค์ครับเพื่อจะได้เป็นหนึ่งช่องทางเลือกสำหรับคนที่ชอบในรสชาติของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะฮะโอเคห่างหายกันไปหนึ่งร้อยวันพอดีนะ เหมือนกับตายแล้วเพิ่งแบบร้อยวันเออเผาครบร้อยวันพอดีนะครับเออโอเคยังไม่ตายนะกลับมาแล้วนะฮะก็คิดถึงพี่ๆเพื่อนๆนะนะทุกคนนะครับวันนี้กลับมาอยู่กับอะไรที่ไม่ใช่วิสกี้นะครับเป็นเจ้าตัวนี้นะฮะ เป็นในส่วนของบรั่นดีจาก สเปนนะครับผมในส่วนของ Cadinal Mendoza นะฮะ Gran Reserva นะครับผมเป็นบรั่นดีจากเฮเรสนะฮะหน้าฝรั่งเศสมี cognac สเปนก็จะมีเฮเรสนะว่ากันง่ายๆนะครับผมโอเคส่วนตัวผมไม่ค่อยคุ้นชินเท่าไหร่กับในส่วนของบรั่นดี เนาะแต่ตัวนี้คือผมสนใจมันเพราะว่าแน่นอน อย่างที่เห็นกันคือรูปทรงกล่องนะครับสวยงาม นะครับ เนาะแล้วก็ ขวดนะครับเนาะ คุ้มค่าแน่นอนกับการเก็บสะสมด้วยครับ รูปทรงสวยงามราคาไม่แพงนะแถวบ้านผมก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเก้ายูโรนะยี่สิบแปด ยี่สิบเก้ายูโรนะครับ มีหนังสือ ประวัติเล็กๆน้อยๆแถมมาให้ด้วยน่ารักดี นะครับผมแล้วที่ผม แป๊บขึ้นมาคือเขาบ่มที่ผมเอามานี่คือมีเหตุผลเขาบ่มนะครับสิบห้าปีในถังเชอรี่สองแบบนะครับเป็น พี เอ็กซ์ Sherry Cask แล้วก็ Oloroso Sherry Cask นะซึ่งน่าสนใจพอสมควร นะครับ เนาะ ประมาณปริมาณแอลกอฮอล์อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับดื่มได้ชิวๆสไตล์บรั่นดีนะฮะ มาเปิดไปกันเลยดีกว่า ความทำเพลงนะครับ เนาะ ก็คือที่หายไปคือก็หมดไฟไปนิดหนึ่งนะครับ <laughs> ก็ยุ่งนั่นยุ่งนี่นิดหนึ่งนะครับผม กลับมาแล้ว <sighs> อืม อืมก็จริงๆคือผมยังไม่คุ้นชินจริงๆนะครับกับบรั่นดีหรือว่า cognac หรือว่าอะไร เทือกนั้นนะครับผม เนาะ โอเค สิบห้าขวดนะครับในถังโอโรโซแล้วก็ พี เอ็กซ์ Sherry Cask นะฮะ ปริมาณแอลกอฮอล์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ชิวๆ เนาะกลิ่นนะครับผม นะสไตล์ brandy นั่นแหละนะครับมีความเป็นองุ่นอยู่ เนาะ มีโน้ตของเชอรี่ พอสมควรนะครับความเป็น spice อยู่นะฮะ เครื่องเทศจ๋าๆอยู่นะครับผม มีความเป็น rosin อะไรนะลูกเกดนะครับชัดเจนอยู่ เนาะ หอมครับ มีโน้ตของถังไม้พอสมควรนะครับผมเชอรี่จ๋าๆจ๋าๆเลยนะฮะ กลิ่นแอลกอฮอล์แทบจะไม่มีนะครับ เนาะโอเค มาโอเคดื่มน้ำล้างปากนิดหนึ่งนะครับผม นะเหตุผลที่ซื้อคือแพ็กเกจสวยป้ายสวยเนาะจริงๆ เพราะผมอยากทำความคุ้นชินกับ brandy ให้มากกว่านี้เหมือนกันนะครับ โอเค เชียร์สัก อืม ว้าว ว้าว อืมนะ อือฮึ กรึบแรกนะฮะ กรึบแรก หวานฉ่ำหวานเจี๊ยบ นะ ตอนกลัวไปนะครับกลัวไปเรื่อยๆ เริ่มมีความเผ็ดขึ้นมานิดหนึ่งนะ ดื่มง่าย อร่อยนะครับมีความเป็นลูกเกดมีความเป็นพลัมนะครับ ลูกพลัม อืม อืมถามว่ามันเหมือน ยาแก้ไอน้อยหนึ่งนะกันนะครับผมไม่รู้ว่าสไตล์ของ brandy เขาจะเป็นแบบนี้ทุกอันหรือเปล่าเนาะ ส่วนตัว สำหรับคลิปแรกนี้ผมชอบมากกว่า Hennessy เอ็กซ์ โอ ที่เคยรีวิวไปนะครับในส่วนของราคาคือต่างกันประมาณสี่เท่าตัวเลย เนาะ อืมสี่ถึงห้าเท่าตัวได้นะครับ คือแม่งเจ๋งดีชนได้นะผมว่า อืม โอเค นะสคริปต์เชียร์สัก อืม ดื่มโคตรง่ายนะฮะ ผมว่า เอ็กซ์ โอ ของ Hen ดื่มยากกว่านะครับสำหรับผมนะส่วนตัวผมนะครับคือรสนิยมส่วนตัวล้วนๆนะครับผมว่าตัวนี้ดื่มง่ายกว่าและผมชอบมากกว่านะโอเคผมจะลองผสมน้ำแข็ง ดูนะฮะ โอเค อีกนิดหนึ่งนะฮะลองสักกรึบ เราจะลองผสมอะไรนิดหน่อยดื่มดูนะครับผม อืม หวานชิบหาย เฉียบ นะ ดื่มแช่เย็นโคตรหวานนะผมว่าโคตรอร่อยนะฮะดีนะ อืม สำหรับผมที่ไม่คุ้นชินกับ brandy ถือว่าดื่มได้อยู่แต่ก็เริ่มเลี่ยนขึ้นมาแล้วนะฮะ <laughs> เออคือมันหวานไปสำหรับผมนะจะว่าไป คือมันก็ยังไม่ใช่สไตล์ผมเหมือนเดิมแต่ส่วนตัวผมชอบมากกว่า Hen เอ็กซ์ โอ อย่างที่ว่านะฮะอันนี้คือรสนิยมส่วนตัวนะครับแฟนๆเฮนก็อย่าน้อยใจไปนะครับผม <laughs> โอเค นะ แต่โน้ตของ ลูกเกดชัดเจนมากๆนะครับ อืม รสชาติเหมือนยาแก้ไอหน่อยๆนะฮะเป็นปกติไหมผมก็ไม่รู้นะครับผม อืมแต่ด้วยอายุอานามการบ่มสิบห้าปีคือมันจะได้ความเป็นเชอรี่นะครับคือมันเป็นเชอรี่ล้วนๆนะครับเขาบ่ม ถือว่าเจ๋งดีเนาะ โอเค ต่ออีกนิดหนึ่ง แล้วคราวนี้ผมจะมาผสมอะไรเพิ่มความหวานเข้าไปให้มันอีกนะสำหรับ โค้กนะครับโคลา นะฮะ คือ พ่อตาผมเขาจะชอบดื่ม เอ็น เอส ซี บี เอส ผสมโค้กเนาะ เขาว่ามันอร่อยดีซึ่งผมก็ ไม่ค่อยจะเท่าไหร่นะครับอันนี้ผมจะลองมาผสมดูใช้นิ้วนี่แหละแม่งอร่อยดีนะครับ โอเค เชียร์สั อืม <laughs> แม่งยาแก้ไอเด็กเลยนะฮะดื่มเข้าไปคือแม่งเป็นความรู้สึกของยาแก้ไอเด็กเลยนะอืม นะผมก็ไม่รู้นะว่าเมืองไทยเขามีขายกันหรือเปล่าสำหรับเจ้าตัวนี้ เป็นอีกหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจ นะครับหนึ่งในค่าตัวมันถูก สำหรับคุณภาพนะผมว่าคือมันถูกดีนะครับในราคาแค่นั้น พูดง่ายๆคือมันราคาเท่าตัว บี เอส ของบานเฮนแล้วกันสำหรับคอนยัก นะ ก็ ผมว่าชนได้นะ ชนได้แน่นอนนะครับผมโอเคสำหรับ อี พี นี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันสำหรับใครที่เคยดื่มนะครับบานนี้นะสำหรับ Cadinal Mendoza ก็ลองเขียนคอมเมนต์พูดคุยกันดูนะครับหรือว่าเป็นตัว Jerez ตัวอื่นๆนะครับ brandy จากสเปนก็ลองเขียนคอมเมนต์พูดคุยกันดูเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันแล้วก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันมานะฮะขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามกันขอบคุณมากครับไว้พบกันใหม่ อี พี หน้า อย่าลืมนะครับดื่มให้มีสติแล้วก็เมาไม่ขับสำคัญมากๆขอบคุณรับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ